วันนี้ไปหาเห็ดนะครับ วันเสาร์วันหยุด อากาศหนาวหนาวครับผม มาชมบรรยากาศตอนไปนะครับ
ไปได้แน่นอนวะ มัน ว่าเบียร์เย็นนะ
กว้างใหญ่ไพศาล
ประเทศไทย นี่ประเทศไทย
อ๋อ
เป็นดอกหน่อยๆแต่ว่า
อันนี้มันอยู่ในเขตอะไรพี่เองเนี่ย เราจะถ่ายชมบรรยากาศก่อน
คาเมียนะ
คาเมีย
ปาคาเมีย ถ้าอยากไม่คาย
อันนี้คาเมียนะครับ เขตคาเมีย โอ้บรรยากาศนะอันนี้เขาเรียกหญ้าอะไรเนี่ย
ย่าสวรรค์
หญ้าโซน่า
ย่าสวรรค์
ยากทำมันน่าอย่างมีแต่ทะเลทรายเนาะ ยาก
ทุ่งทะเลทราย
นี่ครับนี่จะต้นตะบองเพชร ลาย
ต้นกระบองเพชรบ้านเรา
ขั้นเดียวว่าเพชรเมียปลูกเอากินมาก็เลยก้อนเมีย
ก็วายสังเกตโทรทัศน์เราก็วายสังเกต
ดอกโตมองผิดพวก อันนี้เป็นมันฝรั่งนะครับเนี่ย
มันฝรั่งครับผม สวนมันฝรั่ง
ที่เพื่อนหน่อย
ไปเที่ยว
ที่จากจังไรโอ้เป็นร้อยไร
เพื่อนเดียว
ใกล้ใกล้เลยเนาะ จอ ไอ้จอวายอ่ะไอ้ที่มัน กว้าง
ครับ
เรียนก็กว้าง
โยโย่เลี้ยวลงจังสิ
ปลาเขาเท่าไหร่นี่ฮอดปลา
หมูปลาเขาบาลี
อ่าครับ
หมูปลาเขาบารี
เขาบาลีครับผมล่มเบิดแล้ว
มันฝรั่ง
อันนี้สวนมันฝรั่งครับฝั่งนี้
ฝรั่งครับ
กว้างใหญ่ไพศาลครับ
นี่เขาต้องไป
เรื่อยๆได้
นี่ทางไปได้ครับ
ทางไปนา
โอ้ว่าเพื่อนเขาเนี่ย
ทางไปได้ครับ
โอ้โห กำลังจะเข้าไปเขตหยาดมอนิคายนะครับ
ก็ขั้นแต่นี่นะจะเป็นของอย่าง
นี่เข้าเขตหยาดครับ
ยานบริพาย เราจะเข้าเขตทุ่งหญ้าสวรรณาเพื่อไปเจอ
เอาละครับมาถึงแล้วครับตอนนี้
ไอ้ นั่นนายอำเภอ
ทำ
แรง
ถึงที่จะหา
เสียงซาว
โก้
เห็ดแล้วครับ
ไว้เพิ่น ทำซาว
ดอกไม้ไหม
เดี๋ยวจะเจอนายอำเภอแรงโก้ครับ
ดอกยังไงนี่ดอกซากุระ <laughs> ขาวคักตัว
ตอนเขามายังบ่มีดอกกันนี่
โอ้ข้าเนี่ย ปีนี้เขามาช้า
ปีนี้แบบใช่ เขาชิมีกันอยู่ว่า ถ้ามีก็มีหลายถ้าบ่มีก็บ่เห็นเลยเอ้าเราคิดแค่นั้นแหละ
นะครับติดตามชมตอนต่อไปนะครับ มาถึงที่แล้วตอนนี้ นะครับ ตอนนี้ได้เจอแล้วดอกแรกนะครับ
ซูมเข้าไปซูมเข้าไป
อันนี้ไหม
เห็ดเพิง
วิธีการเก็บเด้อครับเด้อ
เก็บเห็ดครับ
ตำนี้ละ
เหลวครับ
เห็ดเพิง
โอ้ยอยากเท่าแล้วแต่ว่าก็ได้อยู่
กินกันซ้ำนี่แหละครับ
แกงได้อยู่ตัว
เว้ยก็ได้อยู่เนาะถ้าผัดกะเพรา
เจอแล้วดอกแรกนะครับ
ผัดกะเพราเห็ด
ติดตามต่อไป ดอกที่สองนะครับ มาแล้วนะครับ เห็ดเผิ่งบ้านเฮา เก็บซะก่อน
เห็นตะไคร้เหลี่ยมมากมาก
ขณะนี้นะครับ ฝนตก ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ มาถ่ายตอนที่เก็บได้แล้วครับ จะเต็มถังสีแล้ว เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อย เข็นรถขึ้นเนินเมื่อกี้นี่